สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ร้อยเอ็ดไซเอนนะครับ ก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ
และแจ้งในส่วนของหน้ากากอนามัย ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย ใครที่ไม่มีหน้ากากอนามัยขออนุญาตไม่ให้เข้าชมค่ะ
เลยครับนั่งเป็นแถวเลยนะลูกนั่งเป็นแถวเลย นั่งเป็นแถวเลยครับเป็นแถวนะครับ สำหรับกฎกติกาในการเยี่ยมชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี
และก็นะครับที่สำคัญนะครับโทรศัพท์มือถือในขณะที่รับชมท้องฟ้าจำลองครูขอความร่วมมือนะครับงดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกอย่างทุกชนิด
้นะครับทางคณะครูของเราก็ได้ นำพานักเรียนนะครับเข้ามาที่
นะครับ ก่อนที่จะทำการแสดงนะครับ
ศูนย์วิทย์นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการแสดงหลังจากที่เรานั่งลงไปในเก้าอี้นะครับ
ท้องฟ้าจำลองร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าหน้าที่จะยังเปิดไฟอยู่ในขณะที่เปิดไฟน้องๆสามารถถ่ายรูปเซลฟี่ได้เป็นปกตินะครับ
ก็ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการ
แต่หลังจากที่นะครับเริ่มทำการแสดงนะครับวิทยากรด้านบนจะปิดไฟเพื่อทำการแสดง
นัดหมายแล้วก็อธิบายนะครับ
หลังจากที่ปิดไฟเพื่อเริ่มทำการแสดงครูขอความร่วมมือพวกเรา
ติดตามชมต่อไปครับ
ตรงนี้คือน้องๆป .4 ใช่ไหมป .5 เนาะ ด้านหลังเดี๋ยวเข้าตรงนี้ได้เลยครับในมาตรการด้านในนะครับ ตรงนี้ที่จะแนะนำที่เดินวิ่งขึ้นไปด้านบนก่อนเพื่อนนะครับเดี๋ยวที่จะมีคนนำส่งน้องไปแต่ละชั้นเองตรงนี้เข้าใจนะครับ นะครับไหนมีใครรู้จักบ้างไอ้ตัวนี้ แสงอาทิตย์ให้เป็น พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับโดยใช้ตัว
ชนะเรียบร้อยครับ ชนะเรียบร้อย
การเล่นเกมนะครับคือมาเพื่อมาขับเครื่องกังหันตรงนี้เนาะ และให้น้องได้สัมผัสไปที่หน้าจอได้เช่นเคยนะครับ
ภารกิจเสร็จสิ้น
เพื่อ เชื่อมโยงทอดจากจุดนี้ไปจนถึงจุดนี้นั่นเองนะครับจะมีแบบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ น้องๆเข้าใจวิธีการเล่นได้ยังเอ่ย เข้าใจ
นี่ครูตูนกำลังเพิ่มพลังครับโอ้โห ธานอสเข้าสิงครับโอ้โห เขาเป็นอะไรของเขาครับผมโอ้โหครับ ดูครับ โอ้โหครับ นี่เขาไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนอย่างนี้ได้นะครับ ตูนของเราเยอะ เอ้ย เอ้ย เที่ยง นี่นะครับโอ้โหแม่มดกำลังสัมผัสเอ้ย เอ้ย โอ้โหครับลูกครับโอ้โห โอ้ยช็อตครับโอ้โหเกือบเสียชีวิตครับทั้งสองคนนี้ครับโอ้โห รู้สึกว่าเด็กคนนี้เขาจะสนใจเป็นพิเศษนะครับ ทดลองทุกอย่างนะครับเนี่ยพี่คิดยาวนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดา ตอนนี้เชือกกลครับยุ้ยครับโอ้โหจะออกยังไงครับโอ้โหเก่งครับ ต่อไปบอลบ้างโอ้โห โอเคครับเก่งครับ ตอนนี้นะครับฐานเชือกครับผมเด็กๆก็สนใจเป็นอย่างดีนะฮะ
ที่เดิมเป็นยังไง
โอ้ครับโดยเฉพาะนางงาม3ตัวของครูภุมรินครับนิวโอ้โหเกาะกันครับยังครับโอ้โหครับสุดยอดแล้วครับ ครับผม ดูแม่ลิงเล่นดนตรีนะครับ นี่ลูกลิงครับโอ้โหครับ สวรรค์ครับลูกโป่งลอยฟ้าครับโอ้โห เด็กๆสนใจ ครูสิริชัยก็ตีแบบง่ายๆนะครับเด็กๆก็งงครับผม จะไปพวกเธอบ้าง โอ้โหไม่ธรรมดาครับโอ้โหครูสิริชัยสอนดีครับไอครับโอ้โห ชอบครับไอชอบครับ เฮอริเคนครับฐานครับพายุเฮอริเคนครับ ฐานพายุเฮอริเคนครับ ห้ามล้วงนะครับห้ามล้วงนะครับ นี้เด็กๆเข้ามาสู่อุโมงค์ไฟแล้วครับโอ้โห ถึงครูภุมรินไม่เคยเห็นอุโมงค์อะไรสวยก็งามขนาดนี้ ไปแล้วเข้าไป
ล่างก่อนนะครับ ลงมารวมตัวกันฝั่งด้านล่างก่อนลูก
เพิ่งรู้นะครับว่า เราเข้าสู่อุโมงค์ไม่ชีนครับ
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับเดี๋ยวให้น้องๆเข้าแถวนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับน้องๆปอะไรแล้วนะป.5เนาะ ลงมาเข้าแถวกันลูก
ใช่ ทางไม่ชินครับ เลื่อนราหูอมจันทร์ให้หน่อยดิ กบกินเดือนครับโดยครูตูนครับ โอ้โหเต็มดวงแล้ว โอ้ครับ ขอให้ทำยังไงห้ามให้ตีกรอการตีกรอไล่ราหู เพราะราหูชอบจับพระอาทิตย์พระจันทร์เพราะมีความอิจฉาในความงาม เรียกว่าสุริยุปราคาและจันทรุปราคาเราต้องช่วยกันตีกรอบข้อไม้ไล่พระราหูให้พระอาทิตย์พระจันทร์กลับมาสว่างไสว เหมือนเดิมโอ้จักรวาลพุทธ ดินแดนนรกโอ้โห ตอนนี้นะครับเรา โอ้โหครับขึ้นเข้ามาใน เมืองนรกแล้วนะครับโอ้โห คนอาจจะไม่เคยเห็นเปรต <laughs> นี่คือเปรตนะครับ <laughs> เปรต นี่คือความของศาสนาพุทธนะครับ โอ้โหครับเข้ามาสู่โลกล้านปีแล้ว เรา จะเข้าโลกล้านปี
ในสิ่งมหา วิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันว่า สิ่งมีชีวิตมาจากสิ่งของนอกโลกเริ่มอุกกาบาตพุ่งชนโลกของเราแล้วนะคะจะเกิดโมเลกุลอินทรีย์สารต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกก๊าซออกซิเจนไฮโดรเจนหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเนาะ อย่างที่พี่บอกเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างโลกกันนะคะ ว่าโลกของเราเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ชั้น ตรงนี้คือชั้นของแกนโลก แกนโลกจะอยู่ด้านในสุดของโครงสร้างโลกการที่เรายืนตัวอยู่ได้โดยที่ไม่ลอยตัวเหมือนนักบินอวกาศ ก็เพราะว่าเรามีแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองถัดเข้ามาค่ะน้องๆคะเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการกำเนิดสิ่งมีชีวิตนะคะ การกำเนิดสิ่งมีชีวิตในยุคแรกค่ะ เรียกว่ายุคพรีแคมเบรียน เราไปดูกันเนาะ
ซากดึกดำบรรพ์จากยุคพาโล พาโอโซอิกในพบในภาคอีสาน ครับพวกนี้นะครับเจอในภาคอีสานนะครับ อย่าระวังนะครับดีนะครับโอ้โหภาพพวกนี้มานะครับ เราจะดูนะครับว่าเรามีเจออะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ ครับโอ้โหครับเต็มๆครับ เรามาสู่โลกของการเคลื่อนที่ การยกตัวขึ้นในแผ่นดิน ที่ทำให้เกิด สึนามิ นี่คือหินที่พบในภาคอีสานสเตท อินดอนอีสเทิร์น มาก็จะมาเจอไดโนเสาร์ ตอนนี้นะครับคณะครูก็ ไต่ระดับในการเดินขึ้นมานะฮะ เจ๊กเนี่ย ขอโทษผิดพูดผิด ตอนนี้เราก็มาที่ท้องฟ้าจำลองแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้เรากำลังรอเด็กๆนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าไปชมแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับ ไม่รู้จะมารอญาติที่ไหนครับมีญาตินะครับ ใส่มากครับสองคนนี้ครับไปใส่มากครับ สนุกไหม สนุกมากเลย เดี๋ยวบ้านขนามอนก็ได้เข้ามาที่ท้องฟ้าจำลองนะฮะ นี่ก็คือเครื่องถ่ายทอดท้องฟ้าจำลองนะครับ ตอนนี้เด็กๆของเราก็ มาพร้อมแล้วนะครับเกิดการตื่นเต้นกันน่าดูนะครับช่วงนี้ นะครับ โอเคครับ
กระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า เทียนทองเฟื่องฟ้าดูสดใส การเรียนดีกีฬาเด็ดเน้นวินัย ร่าเริงแจ่มใสมี